สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มอยู่ที่บ้านพี่พรนะคะ เพจไร่ตะวันฉายนะคะ ก็เพื่อนๆถามมาว่า มีต้นกล้าผักไทยขายไหม นี่ค่ะ ก็ติดต่อมาทางพี่พรนะคะ มีต้นกล้าผักไทยนานาชนิดเลยนะพริกก็หลายสายพันธุ์มะเขือก็หลายสายพันธุ์
มีจินดา super hot พริกเหลือง
อ๋อพริกจินดา super hot พริกเหลืองกะเพราโหระพาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่พรเขาก็จะจัดเป็นชุด แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ส่งนะ เพราะว่าตอนนี้ยังต้นน้อยอยู่ ยังอนุบาลอยู่
กะเพราโหระพาเพิ่งจะงอก
ใช่ใช่กะเพราโหระพาเพิ่งจะงอกเอง พอดีวันนี้แหม่มผ่านมาแถวนี้แหม่มอยู่ใกล้กับพี่พรค่ะ อยู่ห่างกันสักประมาณ20 กิโลนี่แหละ วันนี้มาธุระแถวนี้เนาะ ก็กะว่าจะมาดูว่ามีผักอะไรบ้าง เฮ้ยพี่กระถิน กระถินสวยเลย
กระถินกำลังงามกำลังแตก
อ๋อ มาเพราะปีนี้แหม่มเพาะผักไม่ได้ก็จะมาเอาจากของพี่พรด้วยค่ะ เพราะว่าติดเรื่องยังไม่ได้ย้ายบ้านเลยช่วงนี้ยังทำอะไรไม่ได้ โหกล้าผักเพียบเลยเดี๋ยวแหม่มขึ้นให้นะคะ พี่พรปักชำมะกรูดด้วยเหรอ
เออ ยังไม่ work ยังไม่แจ่ม
มะกรูด
ยังไม่แจ่ม ยังไม่ดีเลย
มีมะกรูดอ๋อยนี่ผักบุ้งแดงนี่พี่
ผักบุ้งแดงมีเพาะอยู่สี่ห้าถาดอันนั้นมันชุดเก่า
อ๋อ ผักบุ้งแดงค่ะ ผักบุ้งนาบ้านเราอ่ะไทยใส่แกงส้มอ่ะ
ใส่แกงส้มเหรอ
แล้วใช่ผักบุ้งแดงแกงส้มไงพี่
เหรอ
<laughs> ผักบุ้งแดงเนี่ยค่ะ แกงส้มแบบบ้านเราเนี่ยอร่อยอ๋อมีผักบุ้งแดงด้วยโอ้โหมีถั่วพงถั่วพูอ๋อนี่งานผักบุ้งแดงเนี่ย
ถั่วพูปีนี้ไม่เพาะ
อันนี้อ๋อนี่ถั่วฝักยาวสิ ถั่วพุ่มถั่วพุ่ม
ถั่วฝักยาว ถั่วพุ่ม
โอ้ถั่วพูที่ญี่ปุ่นมีไม่ต้องเพาะ
เออถั่วพูมี
เออถั่วพูมีขายที่ญี่ปุ่นค่ะ
ร้านตาไก่
ใช่
จำหน่าย
โคโมลี่เดี๋ยวพอมาดูข้างนอก พี่พรจะขายต้นกล้าผักไทยเยอะค่ะ ขายทุกปี แต่จะส่งก็คงประมาณน่าจะเดือน 4ป่ะพี่
ออกต้นเดือน 5
ต้นเดือน 5นะ ส่งไปก็ปลูกได้พอดีเลย โหนี่ค่ะ มีต้นผักชีฝรั่งด้วยนะ มีต้นผักชีฝรั่งด้วย เนี่ยค่ะ พี่พรเขาก็เตรียมดินไว้แล้ว โอ้พี่พรปลูกกระเทียมด้วยนะ ปีนี้แม่ไม่ได้ปลูกเลย เนี่ย รอเวลาย้ายบ้านก็ยังไม่ได้ย้ายสักกะที ย้ายเดือน 4อะค่ะ ประมาณกลางๆเดือนเนาะช่วงนี้ก็เลยทำอะไรไม่ได้ <laughs> อยากปลูกเต็มที่แล้วค่ะ โอเค ยังไงเพื่อนๆที่อยู่ญี่ปุ่นที่สนใจอยากจะปลูกผักกินเอง ก็อยากมีต้นกล้าก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแหม่มขึ้นเพจของพี่พรไว้ให้ แล้วก็สั่งกับพี่พรได้ค่ะ ว่าอยากได้ต้นอะไรเนาะมีหลายชนิดมาก ก็จะได้เอาไปปลูกกัน โอเค คลิปนี้ ไปก่อนค่ะ พอดีแหม่มแวะมาธุระเนาะเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ